สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันตอนเที่ยงๆ ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไอ้เกาหลีครับ เกษตรของเขาครับ เกษตร พวกเกษตร การเกษตรของเกาหลีนี่เขาปลูกอิหยังจั่งใด ผมสิพาพี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นี่นะครับ อยู่หน้าสวนเลยครับ ตัวนี้ครับผม ผมมาเฮ็ดกิมจิครับมื้อนี้ อยู่สวนมื้อนี้อยู่ข้างโรงงานเถ้าแก่ผมครับ อยู่ข้างโรงงานที่ผมมาเฮ็ดกิมจิครับผม นี่ครับ นกคือหลายที่พี่น้องพุ้นนะ บักหลายเลย พุ้นนะครับ นี่ครับโรงงานที่ผมเฮ็ดกิมจิครับผมพี่น้อง พอดีได้โอกาสพักเที่ยงผมก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม เมื่อพี่น้องเบิ่งสวนผักกาดที่เขาปลูกครับผม เนี่ยครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ผักกาดด้วยแถวเขตนี้ครับ นานี่เขาปลูกผักกาดพี่น้องเบิ่ง ผักกาดกับฝั่งพุ้นก็เป็นหอมพี่น้อง ครับเบิ่ง งามแฮงนี่ครับผม เบิ่งพี่น้องพุ้น ฉีดยาเร่งบำรุงพุ้นครับ กำลังจะได้ตัดแล้วอีกบ่โดนครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็ได้ตัดแล้วพี่น้อง นี่สวนเครื่องนี่ใหญ่แฮงแล้วครับผม อันนี้อยู่แถวนี้มันมีหลายเจ้าครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง แต่สะออนบ่พุ้นครับ งามแฮงเขียว ยังมีฮอยยาเขาฉีดยาด้วยครับเนี่ย เขาฉีดยาบำรุงครับผม ช่วงนี้บำรุงใบบำรุงอะไรครับ ไปเบิ่งสวนเทิงมันกะสิพอตัดแล้วครับ สวนนี้ครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง สวนนี้ครับ หัวใหญ่เต็มแล้วครับนี่ ตัดได้เลยครับนี่ครับ หัวใหญ่แฮงครับนี่ <laughs> พี่น้องครับ คุณนะครับ ผมว่านี่ 5 โลได้อยู่ครับเนี่ย หัวเดียวครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หัวใหญ่แฮงงามดีของสวนนี้ครับผม อันนี้สวนแถวนี้อยู่เป็นสวนที่อยู่ข้างโรงงานผมนะพี่น้อง นี่ครับโรงงานที่ผมมาเฮ็ดกิมจิครับผม ผมมาเฮ็ดโรงงานอยู่นี่ครับ ผมได้โอกาสมาถ่ายสิครับนี่ครับ คุณฝั่งทางนู้นก็เป็นการปลูกหอมครับ เขาปลูกหอมทางเทิงครับคุณน้อง ปลูกหอม ไอ้หอมต้นใหญ่ครับ เอาไว้เฮ็ดกิมจิคือกันล่ะพี่น้อง ส่วนมากผักที่เขาปลูกเกาหลีนะ เขาจะเฮ็ดกิมจิครับ เขาจึงเอิ้นว่าเมืองกิมจิ แดนกิมจิครับผม เพราะว่าจะเป็นหอม หัวบัว ผักกาด บักพริก แม้แต่ไอ้กระทั่งโสมมันนิดหน่อยครับ โสมตัวนิดหน่อยก็เฮ็ดเป็นกิมจิหมดเลยเด้ครับพี่น้อง ส่วนมากกิมจิหลาย เฮ็ดเป็นอาหารหลักเขาเลยครับ กิมจินี่ครับ ตอนเที่ยงพากินข้าวจั่งซี้ มีแต่กิมจิเอาต่อยครับพี่น้อง บ่ค่อยกินเนื้อ คือบ้านเฮาเด้ครับ บ่ค่อยกินเนื้อครับผม คุณพงพี่น้องเขาเจ้าปลูกครับ อันนี้เขาเจ้าห่อครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเขาห่อไว้ครับ มันห่อบ่ทันเต็ม อีกจักหน่อย เหตุผลที่เขาห่อนี่คือเขาเสือกมัดนี่ครับเนี่ย เห็นบ่ เอาเสือกมัดห่อไว้ อันนี้ห่อทุกต้นแล้วครับนี่ครับ มัดไว้ทุกต้นแล้ว ส่วนนี้เขามัด เป็นหยังเขาคือมัดติ เพราะว่าจักหน่อยหิมะตกครับพี่น้อง จักหน่อยหิมะก็ตก บาดนี้หิมะตกลงมา หิมะก็จะตกใส่ในนี่ครับนี่ นี่ครับจั่งซี้ นี่ครับ ถ้ามันอากาศเย็นแห้ง มันก็จะซ้ำครับ หิมะน้ำมันก็ซึมอยู่ข้างในต้นนี่ครับอยู่ในต้นในห่อ ในผักกาดนี่ครับในใบนี่แทรกลงไปนั่นไม่สิครับนี่ แทรกลงไปนี่มันก็จะซ้ำครับผมพี่น้องมันซ้ำครับเขาก็ จำเป็นต้องห่อช่วงนี้นะครับเขาห่อเขามัดผักกาดห่อไว้ครับผม เพราะว่ามันจักหน่อยอีกประมาณจักบ่โดนนะครับบ่เกินปีใหม่หิมะมันก็สิเริ่มตกแล้วครับ หิมะตกมันอากาศเย็นหนาว ผักกาดเขาก็จะซ้ำเฮ็ด มันก็ขายบ่ได้ราคานะครับผมเบิ่งส่วนหลังพี่น้องลงมาสู่ส่วนหลังนี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ขึ้นไปพุ่นเป็นหมู่บ้านของเกาหลีหมู่บ้านน้อยๆครับ หมู่บ้านนึงบ่ค่อยใหญ่หรอกครับพี่น้องบ่คืออยู่ในเมืองครับแถวที่ผมอยู่นี่จะเป็นบ้านนอกครับพี่น้อง บ้านนอกเขา มีอยู่ตีนภูเขาครับงามๆทิวทัศน์พี่น้องมึงคุณครับ มึงครับผม คุณสวนเขา ส่วนมากเขาจะปลูกบูปลูกอีหยังแซมกันนะพี่น้อง ปลูกบูปลูกหอมแซมไว้แต่กินนะครับผมนี่ครับ โอ้ยงามดีครับผักกาดมันตะสะออนนี่ดีครับงามแฮง คุณครับขึ้นไปเทิงคุณครับ บึงเลยครับคุณเนาะ ซุ่มที่เขาห่อไว้ครับผม คุณนะ มีแต่หัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับส่วนนี้ หัวหนึ่ง คุณนะครับ ครับ สุดยอดเลย ก็สิได้หัวขันแม่นบ้านเฮาก็สิได้หัวหนึ่งก็40-50 บาทแล้วครับผมมาพี่น้อง หัวใหญ่จังซี่ครับผม แต่ว่าก็ลงทุนหลายเด้พี่น้อง เริ่มตั้งแต่ไอ้ ปรับหน้าดินมาพุ่นครับลงทุนหลายอีหลีครับ ขายก็คุ้มค่าเขาอยู่ขาย ไอ้สิพาพี่น้องย่างไปมึงบ้านเกาหลีพี่น้องงามๆครับ บ้านของเกาหลี หลังนั้นเอาจอกบ่เฮ็ดหลังใหญ่นะครับเฮ็ดหลังเอาจอกแต่ว่าข้างในนี่โคตรหรูเลยครับผม ไปสิย่างลงไปข้างล่างข้างโรงงานของผมครับ นี่ครับฝั่งข้างใต้ก็ปลูกผักคือกันครับผม ย่างมือเบิ่งกัน <coughs> เบิ่งนี่ครับ <coughs> อันนี้ บ้านเขาครับพี่น้องแล้วก็เขาก็ปลูกของกินไว้ข้างๆครับมีต้นพับลูกพับต้น แอปเปิลครับผมนี่มันครับพับแอปเปิล เขาปลูกไว้ให้กินครับพี่น้อง เป็นเศรษฐกิจบ้านเขาแล้วครับผมนี่ครับ ผมเบิ่งพี่น้องเขาปลูกไว้กัน เบิ่งปลูกไว้ขาย ถิ่มเต็มต้นอยู่ครับผม ถิ่มเต็มต้นอยู่มันโลนถิ่มครับขันคนขอ มาเอากระแพงครับ แต่ว่าเอาปล่อยถิ่มบ่เป็นหยังครับเกาหลีเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ ไปพี่น้องย่างไปเลยครับ นี่เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับทางใต้ครับผม ข้ามทางมาก่อน ข้ามทางมาฝั่งนี้ก่อน นี่ก็เป็นหนทางฝั่งผลกลับบ้านผม กลับไปโรงงานไอ้ของพักผมฝั่งผลครับฝั่งกลับขึ้นฝั่งนี้ก็จะไป ทะเลครับ ไปทะเลลงไปเฮ็ดไอ้มีงานที่ทางนี้ครับเป็นงานทะเลผมลงไปทางนี้ครับผมไปเฮ็ดหอยอยู่ทะเลครับผม นี่ครับฝั่งอีกข้างๆโรงงานผมอีกฝั่งหนึ่งคุณฝั่งทางหลังกับมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาพี่ย่างพี่น้องย่างอ้อมรอบไป ข้างนี้เบิ่ง บริเวณโรงงานครับผม นี่ครับอากาศ ไปครับ ข้างนี้ก็ปลูกผักกาดพี่น้อง เจ้าหนึ่งกับประมาณ ไร่เดียวก็มีครับ2-3 ไร่ 4-5 ไร่ อันสวนมันใหญ่หมดเลยครับ หลายเจ้าครับผม แนมไปมีแต่แนวเดียวครับผม แนมไป ผักกาดอ้อยใจครับช่วงนี้ครับ ผักกาดไว้เตรียมไว้ให้จิมจี้อย่างเดียวครับผมปลูกผักกาดให้จิมจี้หน้าหนาวนี่สุดยอดเลย มีแต่แนวเดียวครับ พี่น้อง พี่น้องย่างเบิ่งกันเรื่อยๆ ส่วนนี้เอาสปริงเกอร์ออกแล้วครับพี่น้อง มันใหญ่แล้ว ก็เลยเอาสปริงเกอร์ออกไปจ้ะครับ ไปครับ ปะ <laughs> ปะดิเนี่ย นี่ปะ นี่ก็ปะ <laughs> สองคนกับสองคนเกาหลีผมถ่าย YouTube นะครับผมนี่ครับ อันนี้สวนนี้เขาปลูกบูที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับนี่ครับบู ปลูกบูแซมไปจะกินครับผมพี่น้องเบิ่งหัวบูครับ เบิ่งหัวบูครับ นี่ครับ มันว่าไงครับนี่ โอ้ยงามแห้งใบมันใจไข่ใบผักกาดครับพี่น้องนี่ครับเนี่ยใบผักกาดยอมมาครับนี่ครับนี่แนม นี่ครับ เขาปลูกอันนี้ปลูกไว้ให้กินครับไม่ได้ปลูกไว้ถ้าขายเลยครับปลูกไว้กินหุ่นนะหัวมันครับ หัวบูหัวใหญ่แห้งครับ ตำกินคือบ่ฮงนี่พี่น้องกรอบดีขึ้นนี่ครับ เอาไปตำกินครับกรอบๆไปใส่ต้มจืดจังซี่แหละครับผมนี่ครับ ใบมันนี่เอาไปคั่นส้มผักเลยครับใบมันเอาไปคั่นส้มผักได้ครับผม นี่ครับ เขาปลูกแซมไว้ข้างสวนผักกาดเขา นี่หอมน้ำนี่พี่น้อง พี่น้องย่างไปเลย นะครับ ใบก็งามครับ ผมมาฉีดยาโซนนี้ครับเป็น เฒ่าแก่ผมมารับจ้าง ผมก็มาฉีดให้เขาเจ้าครับ นี่ครับ นี่ครับเขาปลูกหอมครับพี่น้องนี่ ปลูกหอมไว้ให้กินหอมหอมไอ้ มึงงามๆพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหลายงามแห้งครับหอมก็เลยครับ ไว้ให้กิน นี่ครับโอ้ย หุ่นครับ หัวผักกาด ก็จะอ่อนแห้ง ลงส่วนนี้วันนี้มีหลายเจ้าครับ ส่วนมากบุตรผักกาดครับส่วนนี้ก็ห่อแล้วพี่น้องมัดแล้วนี่ มัดห่อหัวเตรียมไว้แล้วครับเอาเสือกมัดเตรียมไว้แล้วเพราะว่า เตรียม หิมะมันจะตก เตรียมไว้ว่าให้หิมะมันลงแทรกกลางครับ แทรกกลางไอ้ ลงในก้านของผักกาดเดี๋ยวมันจะเน่าสีเปื่อยนะครับ พี่น้องสิพามาเบิ่งข้างๆฝั่งอ้อมย่างอ้อมไปเรื่อยอ้อมโรงงานละครับ อ้อมมาจากทางหน้าสิพาอ้อมทางหลังทางหลังก็สิเป็นสวนหอมครับพี่น้อง นี่ครับ มีป่าพี่น้อง ป่าหลายหลายที่ครับอยู่นี่ครับพี่น้อง เงี้ตัวเงี้ครับ เอาแหมาวานลงเพียงนึงไม่ได้กินหรอกพี่น้องแหไปหมดเลยขาดหมดครับผมแต่ว่ามันมาหากินอยู่แถวนี้ตอนนี้มันน้ำลงครับ แรงมันเข้าหน้าหนาวแล้วน้ำลงครับพี่น้อง บางเดือนเมื่อกี้ก็ยังอยู่สูงอยู่ ตอนนี้แห้งหมดแล้วครับผมตอนนี้ ไปมาลงทางพี่น้อง ครับ เบิ่งทางพี่น้อง ทางหลังนี่เป็นสวน ทางหลังนี่เป็นหอม ต้นใหญ่ครับ หอมต้นเอาไว้เฮ็ดกิมจิกันพี่น้อง นี่ครับ หอม เทพา หอมย่างผ้าก็เป็นหอมหัวใหญ่ครับอันนี้เป็นหอมเทพา หอมกินต้นด้วยกันครับ ป่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ต้นนี้ก็งามแห้งครับผมพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ งามดีครับ หอมกันเลย เอาละครับพี่น้อง ไปเสียเวลางานผมหน่อยครับ ไปสีลงบ่ายโมงเหรอครับผม ถ่ายได้ข้าวเดียว ผมมีเวลาถ่ายครับช่วงนี้ครับเพราะว่าเฮ็ดกิมจีบ่ค่อยมีเวลาได้ลงเลยครับผมพี่น้อง เขาแต่เช้าเลิก2 ทุ่มทุกมื้อครับมีโอทุกมื้อ งานมันหลายครับเฮ็ดกิมจีนี่งานหลายช่วงนี้ครับผม บ่คือไอ้ช่วงออกสวนครับผมก็จะได้มีเวลา 4-5 โมงแลงก็เลิกแล้วครับผม ก็ได้ไปถ่าย ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาก็ต้องอาศัยช่วงเที่ยงครับผมพี่น้อง ครับ ปลูกเป็นแถวงามเพียงนี้พี่น้องหอมกันเลยครับผมพี่น้องเบิ่งจ้ะ บ่มีหญ้าจักเส้นเลยเด้อครับ ปลูกได้ดีดี พี่น้อง นะครับ กล้อง หลอดเลยผมจะละ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมเนาะ สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามเขาเบิ่งช่องผม เกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าการเฮ็ดงานของผมนะครับผมการเฮ็ดงานที่จะลงให้พี่น้องเบิ่งก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็เลยขอบคุณของคุณหลายครับที่เขามาติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ